เหมาสามล้อครับ มาซื้อปูนครับ เหมาสามล้อมาซื้อปูนครับ ซื้อสามล้อครับ ซื้อปูนมาเฮ็ดห้องคุณแม่ครับ ใครอยากเหมาสามล้อก็ติดต่อได้นะครับเนี่ย ราคากันเองครับ โทรได้ไหมครับ โทรมาเหมาสามล้อได้ไหมครับ โทรมาเหมาสามล้อได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ เผื่อมีคนอยากเหมาสามล้อไหมครับ ได้ ได้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ เบอร์โทรครับ ตาไพนะครับ 0986314213 ครับ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ <laughs> ใครอยากเหมาสามล้อนะครับ โทรมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อปูนกันครับพี่น้อง จวดครับ ที่หาร้านปูนกันครับพี่น้อง หาร้านซื้อปูนกันครับ <laughs> ถ้าอยากเหมาสามล้อเหมาได้นะครับ ซื้อของหรือว่าไปต่างจังหวัดนะครับ <laughs> สารคาม ร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าเข้ามาในเมืองก็ได้นะครับ เหมามาซื้อของครับ อันนี้มาซื้อปูนนะครับ ติดต่อได้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวที่หาร้านนี้ครับ หาร้านปูนครับ เบิ่งชมบรรยากาศไปนำครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในเมืองกาฬสินธุ์ เที่ยวได้นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในเมือง มีเขื่อน มีไดโนเสาร์นะครับ ลำปาว แล้วก็ไดโนเสาร์ มีคุ้มข้าว ภูสิงห์ ภูปอ หลายหลายที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ร้านนะครับ เนาะ ได้แล้วครับ ปูน เขียวหกสอบครับ นกเขียว อย่างกันเลยครับพี่น้อง ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ ขึ้นได้บ่เนาะครับ ได้แล้วครับปูน เหมาสามล้อมาซื้อปูนครับวันนี้ <laughs> อันนี้โทรมาได้นะครับ นี่ตาไพนะครับ 24 ชั่วโมง เบอร์โทรก็ให้ไปแล้วนะครับ ถ้าอยากเหมามาซื้อของนะครับ ไปขี่เที่ยวในเมืองบ่ครับ หรือว่าไปต่างจังหวัดได้บ่ครับ สารคาม ร้อยเอ็ดเนาะ <laughs> แถวเหมามาซื้อของนี่ได้นะครับ ครับ